สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักรถไฟนะครับวันนี้ผมพามาชมบริเวณตู้รถไฟนะครับแล้วก็รถไฟหน้าตาแปลกๆที่อยู่บริเวณสถานีรถไฟอยุธยานะครับตามมาเลยครับ พอดีว่ารถไฟที่กำลังจะถ่ายนั้นดีเลย์ไปประมาณ50นาทีนะครับก็เลยมีเวลาเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ เลยมาเดินสำรวจบริเวณย่าน สถานีรถไฟอยุธยาว่ามีความ แตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างไรบ้างนะครับ ตู้โดยสารถูกดัดแปลงเป็นที่พักอาศัยนะครับคิดว่านะครับ น่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่รถไฟนะครับ อาจจะเดินเข้าไปดูเหมือนกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ได้บรรยากาศสำหรับคนรักรถไฟเป็นอย่างดีเลยนะครับ พาเดินกันต่อนะครับเส้นทางเดินค่อนข้างจะวิบากนิดนึงนะครับ ต้องอาศัยความคล่องแคล่วนะครับ ก็ ท่านใดสนใจจะมาพักอาศัยกันอยู่แถวนี้ด้วยกันไหมครับ บรรยากาศชิลมากครับแถวนี้ น่ารักจังเลยน้องแมวก็มานะครับ เจ้าถิ่น น้องแมวเจ้าถิ่น ชอบบรรยากาศแบบผูกเปลนะครับใต้โบกี้รถไฟนะครับสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ฝนใกล้จะตกเต็มที่แล้วครับถ้าตกลงมานี่ก็แย่เลยนะครับเพราะว่าตั้งใจจะไปถ่ายบริเวณหัวโค้งนะครับ น่าจะเป็นรถซ่อมบำรุงรางหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ อยู่ประมาณสัก 6-7 ตู้นะครับ จอดรออยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยา ฝนกำลังเริ่มตกเม็ดแล้วนะฮะ ฝนกำลังตกแล้วครับคงต้องหาที่หลบฝนก่อนแล้วครับอาจจะไม่ได้รีวิวเพิ่มเติมนะครับก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ไม่แน่ใจว่าตกเล่นๆหรือตกจริงจังนะครับ